สุราขาวคือหนึ่งในเครื่องดื่มที่อยู่เคียงคู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน ไม่เพียงแต่สะท้อนชีวิตและวัฒนธรรมการดื่ม หากยังเป็นสัญลักษณ์ของงานเฉลิมฉลองและความสัมพันธ์ในชุมชน แต่ในอีกมุมหนึ่ง สุราขาวก็มักถูกมองด้วยภาพจำที่ต่างออกไป เป็นเครื่องดื่มรสแรง มีกลิ่นฉุน และไม่มีความหรูหราเอาเสียเลย ทว่าภาพลักษณ์นั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมีการพัฒนาและตีความใหม่ให้สอดคล้องกับยุคสมัย ตัวอย่างหนึ่งคือสุราข้าวหอมจากตะวันแดงที่เลือกใช้วัตถุดิบจากข้าวหอมมะลิแท้ ผ่านกระบวนการผลิตที่ใส่ใจรายละเอียด ส่งผลให้ได้รสสัมผัสที่นุ่มละมุน ใกล้เคียงกับเครื่องดื่มระดับสากลอย่างวอดก้า ความพิเศษของสุราขาวในรูปแบบใหม่นี้ไม่ได้อยู่เพียงในรสชาติ หากยังรวมถึงงานออกแบบและบรรจุภัณฑ์ที่สะท้อนภาพลักษณ์พรีเมียม ทำให้สุราขาวไม่จำกัดอยู่แค่ในวงเหล้าพื้นบ้าน แต่สามารถปรากฏบนโต๊ะอาหารระดับไฟน์ไดนิ่งได้อย่างกลมกลืน เป็นตัวอย่างของการยกระดับภูมิปัญญาไทยให้ก้าวสู่เวทีสากล คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด สุราข้าวหอมจากตะวันแดง ผลิตมาจากข้าวหอมมะลิแท้ จึงทำให้มีกลิ่นหอมของข้าวโดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความหอมจากข้าวหอมมะลิจะให้รสสัมผัสแรกที่แตกต่างจากเครื่องดื่มอื่นๆ เพราะจะสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นและรสชาติของข้าวที่เป็นธรรมชาติ ในส่วนของดีกรีและความแรงนั้นก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจกับรสชาติ เพื่อต้องการให้ผู้ดื่มรับรู้ได้ถึงวัตถุดิบที่ดี อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าตัวของข้าวหอมมะลินั้นจะมีความเป็นแป้งสูง หมายความว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ง่ายเมื่อนำมาหมัก ทำให้สิ่งที่ได้นำมาซึ่งความเป็นแอลกอฮอล์คุณภาพดี กลั่นออกมาจะได้รสชาติที่นุ่ม แตกต่างจากสุราขาวทั่วไปที่ใช้กากน้ำตาลหรือโมลาส ที่มักมีกลิ่นฉุน ทำให้ผู้ดื่มรู้สึกว่ารสชาติของสุราขาวไม่น่าลิ้มลอง จริงๆ แล้วกลิ่นสาบหรือกลิ่นฉุนที่เราคุ้นเคยในสุราขาวทั่วไปนั้น มันเกิดจากกระบวนการหมักที่สร้างสารประกอบกำมะถันหรือกรดไขมันจากวัตถุดิบบางประเภท เพราะโดยปกติแล้วสุราขาวที่ใช้กากน้ำตาลในการผลิตอาจมีการตกค้างของสารไม่พึงประสงค์ที่ทำให้เกิดกลิ่นรุนแรงได้ ซึ่งกลิ่นฉุนนั้นจะติดตัวนานข้ามวันข้ามคืน เพราะแอลกอฮอล์จะถูกขับออกมาทางเหงื่อและลมหายใจ กลับกันสุราข้าวหอมจะไม่มีกลิ่นเหล่านี้หลงเหลืออยู่เลย แม้ระดับแอลกอฮอล์จะใกล้เคียงกันก็ตาม เหตุผลที่สุราข้าวหอมไม่หลงเหลือกลิ่นสาบหรือกลิ่นฉุน นั่นเป็นเพราะเขาเลือกใช้ข้าวหอมมะลิแท้ที่มีคุณภาพดีจากแหล่งปลูกที่มีมาตรฐาน โดยใช้กระบวนการกลั่นอย่างพิถีพิถัน เช่นเดียวกับวอดก้า และกลั่นมากกว่า 2 รอบ จึงนำมาซึ่งรสชาติที่ง่ายต่อการดื่ม และที่สำคัญไม่ทำให้ปวดหัวระหว่างวันอีกด้วยค่ะ ในขั้นตอนการหมัก ความเป็นกรดและสภาพแวดล้อมที่ดี จะทำให้ยีสต์มีรสและกลิ่นสะอาด ลดโอกาสเกิดจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นเขียว หรือกลิ่นหมักบูดได้มากขึ้น นอกเหนือจากนี้กระบวนการผลิตของสุราข้าวหอมตะวันแดง จะใช้การผลิตที่เหมือนกับวอดก้า คือจะใช้การกลั่น2รอบในหม้อกลั่นทองแดง แบบใช้ที่กรองพิเศษ เพื่อดึงสารแอลดีไฮด์และฟูเฟอรอลออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยจะตัดส่วนหัวและท้ายของการกลั่นออกมากกว่าปกติ ซึ่งจุดที่ตัดออกไปนั้นมีส่วนที่ทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ขึ้นได้ เขาจึงใช้แค่ส่วนกลางของการกลั่นที่มีกลิ่นสะอาดและหอมละมุน หลงเหลือสาร 2AP ที่ทำให้ข้าวหอมมะลิมีกลิ่นหอมอ่อนๆคงอยู่หลังการกลั่น จุดนี้ทำให้สุรามีกลิ่นที่ละมุน โดยไม่ต้องอาศัยการแต่งกลิ่น แถมดื่มแล้วไม่แห้งไม่ปวดหัวอย่างแน่นอนค่ะ สุราข้าวหอมของตะวันแดง นับว่าเป็นตัวอย่างของความพยายามในการยกระดับสุราขาวไทยจากภาพจำเดิมๆ ให้ก้าวสู่มิติใหม่ที่ร่วมสมัย โดยการใช้วัตถุดิบข้าวหอมมะลิแท้คุณภาพดี มีการใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนอย่างเข้มงวด จากโรงงานมาตรฐานระดับสากล ผลลัพธ์คือจะได้สุราขาวที่มีความหอมและนุ่มละมุน แถมดีไซน์บรรจุภัณฑ์ก็ยกระดับให้ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ สามารถวางอยู่ในผับหรือบาร์ดีๆได้แบบไม่เขินอาย จะดื่มสังสรรค์เบาๆทั้งกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่ก็ได้ทั้งนั้น การพัฒนานี้สะท้อนให้เห็นว่าการตีความสุราขาวในแบบที่เข้ากับวิถีคนรุ่นใหม่ และบริบทของยุคปัจจุบัน และที่เปิดมิติไปกว่านั้น คือสามารถดื่มได้ทั้งแบบ OG ทั้งแบบแช่เย็น หรือผสมผสานกับสไตล์ character ของคุณ รังสรรค์ออกมาเป็นค็อกเทลสูตรที่คุณชื่นชอบ ก็เป็นความคิดที่ไม่เลว สูตรมิกน้ำเขียวในตำนานก็เป็นอีกหนึ่งสูตรยอดฮิต ส่วนผสมจะมีสุราข้าวหอม 30 ml 4 ช็อต บวกคาราบาวกรีนแอปเปิล2 กระป๋อง บวกไซรัปแอปเปิล 30 ml 1 ช็อต เพียงเท่านี้ก็จะได้สูตรมิกในตำนาน รับรองว่าทำง่าย อร่อย สดชื่นแน่นอน นอกจากสูตรมิกในตำนานแล้ว สุราข้าวหอมตะวันแดงกับอาหารไทยนั้น สามารถฟิวชั่นจับคู่ได้หลากหลายสุดๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารประเภทลาบ น้ำตก ซอยจุ หรือจะอาหารภาคกลาง ก็สามารถจับคู่ได้อย่างลงตัว ความเผ็ดของอาหารและความหอมของสมุนไพร จะสอดรับกับความนุ่มของสุราได้พอดีพอดี กลิ่นหอมของข้าวหอมมะลิจะช่วยส่งเสริมรสชาติของอาหาร และยกระดับความพรีเมียมให้มื้ออาหารของคุณสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือสุราข้าวหอมของแทรจากตะวันแดง สุราขาวพรีเมียมที่ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อยกระดับภาพจำเดิมๆให้แตกต่างออกไป จากสิ่งที่เคยถูกมองว่าแรงและฉุน กลายเป็นเครื่องดื่มที่แสดงออกถึงความหอม นุ่มละมุน และสะท้อนเรื่องราวแบบไทยแท้ในทุกหยด เป็นอีกมิติหนึ่งของสุราขาวที่หลายคนอาจไม่เคยได้สัมผัส สังเกตไม่ยาก สุราข้าวหอมของแทรต้องฝาสีเงิน ขวดสีเขียว พร้อมโลโก้นกในดวงตะวันที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ สุดท้ายก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย วันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ